สี่
สวัสดีครับ ผมอาร์ตนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่หมู่บ้าน La Villaposh Ayutthaya นะครับ โครงการที่ติดถนนสายเอเชียนะครับ และที่สำคัญตรงข้ามเราเซ็นทรัล Ayutthaya กำลังก่อสร้างขึ้นด้วยครับ วันนี้นะครับเรามาอยู่กันที่โฮมออฟฟิศนะครับ โฮมออฟฟิศที่นี่นะครับอ่าจะมีทั้งหมด สาม ห้องนอน สี่ ห้องน้ำนะครับ หน้ากว้าง ห้าเมตรห้าสิบ ใหญ่มากๆนะครับ ด้านหน้าบ้านนะครับ สามารถจอดรถได้สองคัน เดี๋ยวนี้ผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับว่าทำไมผมถึงเรียกที่นี่ว่าโฮมออฟฟิศนะครับ อ่าโฮมออฟฟิศที่นี่นะครับ เราให้มากกว่าบ้าน นะครับ ซึ่งบ้านทั่วๆไป อ่าเราจะใช้แค่อยู่อาศัยใช่ไหมครับ แต่ว่าโฮมออฟฟิศที่นี่นะครับ เรานอกจากอยู่อาศัยแล้วเรายังทำเป็นสำนักงานได้ด้วย ไม่ว่าเราจะทำงานที่บ้านหรือว่าจะมีคนมาทำงานด้วย หรือว่าทำห้องประชุมสามารถทำได้นะครับ เพราะเรามีพื้นที่ เพียงพอสำหรับทุกกิจกรรม ที่คุณต้องการนะครับ ครับอ่าที่นี่นะครับเป็นบ้านตัวอย่างของเราอ่าในที่นี้เราทำเป็นคล้ายๆกับร้านอาหารนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับในมุมต่างๆ เชิญครับ นะครับ ครับ มุมนี้นะครับอ่าเราตกแต่งนะครับเป็นห้องครัว เราทำสไตล์ครัวฝรั่งนะครับ ซึ่งจะเห็นเมื่อสักครู่แล้วนะครับ ว่าเมื่อกี้ที่ผมนั่งอยู่จะเป็นโต๊ะอาหาร นะครับ ตรงนี้เราทำเป็นครัวฝรั่งแล้วมีพื้นที่ขนาดนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกไป เราสามารถทำได้ทุกกิจกรรมนะครับ ที่เราอยากจะทำเพราะว่าเรามีพื้นที่ที่กว้างมากๆนะครับ อย่างที่ผมบอกไปครับเมื่อสักครู่ว่าที่นี่เราจะมีทั้งหมด สามห้องนอนสี่ห้องน้ำนะครับ ทุกห้องนอนจะมีห้องน้ำในตัวทั้งหมดนะครับ รวมถึงชั้นล่างจะมีห้องน้ำ ที่ทุกคนสามารถใช้ร่วมกันได้ นะครับ นะครับ ห้องน้ำของเราจะอยู่ ชั้นล่างนะครับ จะอยู่แบบนี้บริเวณชั้นหนึ่ง แต่ว่าชั้นหนึ่งนะครับ ของที่นี่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ นอกจากพื้นที่ในบ้านที่ผมและทีมงานได้แผนกล้องให้ดูแล้วนะครับ เรายังมีพื้นที่หลังบ้านเป็นโซนซักล้างนะครับ อีกสองเมตร ซึ่งกว้างมากๆเลย นะครับ ดูแล้วเป็นไงบ้างครับ เห็นถึงความกว้าง ที่เราทำให้กับ ลูกค้าทุกคนหรือยัง เราใส่ใจมากๆนะครับ ที่จะทำบ้านในแต่ละหลัง เดี๋ยวต่อไปเราไปดูชั้นสองกันนะครับ ก็ขออ่าโครงสร้างบันไดที่นี่นะครับ เราใช้เป็นคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับ ซึ่งความแข็งแรงไม่ต้องพูดถึงครับ แข็งแรงที่สุดดีที่สุดอยู่แล้วครับ ในเรื่องของการก่อสร้างบ้านนะครับ ส่วนบ้านของเรานะครับ เราใช้เป็น ก่ออิฐฉาบปูนนะครับ สามารถทุบต่อเติมได้ ในอนาคต ลูกค้าจะเบื่อ ห้องนี้อยากตกแต่งใหม่สามารถทำได้เลยนะครับ เพราะโครงสร้างเรารองรับมาให้อยู่แล้วนะครับ ในส่วนของอ่าชั้นสองนะครับ ชั้นสองเรานี่จะมีหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำนะครับ แล้วก็จะมี พื้นที่อเนกประสงค์อีกที่หนึ่ง แต่ว่าผมขออนุญาตพาไปดูห้องนอนก่อนนะครับ และนี่คือห้องนอนนะครับ ชั้นสอง เรามีพื้นที่ให้ลูกค้าจัดสรรได้แบบ ทำอะไรก็ได้เลย ลงตัวมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำที่มีอยู่ ในห้องส่วนตัวนะครับ และด้านขวาของผม นะครับ จะมีเราทำเป็น ห้องแต่งตัวไว้ ไม่เล็กเลยนะครับ ที่เราทำไว้ อาจจะกว้างกว่า ห้องนอนของใครหลายคนนะครับ ที่นี่กว้างมากๆ และส่วนสุดท้ายนะครับของห้องนี้จะเป็นส่วนของห้องนอนนะครับ เรามาดูห้องนอนครับ ใหญ่ไหมครับ ผมว่าหลายคนที่กำลังดูอยู่เริ่มชอบแหละ แต่ว่าทุกห้องนอนที่ผม ทำนะครับ จะมีระเบียงด้วย ลองดูพื้นที่ครับ ลองดูความใหญ่ของระเบียงฮะ ระเบียงผมใหญ่มาก นะครับ ไม่เชื่อ ลองมาดูที่โครงการดีกว่า แล้วจะรู้ว่าสิ่งที่ผมพูดไปนี่ ผมไม่ได้เวอร์หรือเกินจริงเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องอเนกประสงค์นะครับ ที่อยู่ด้านหน้าห้องนอน ส่วนนี้นี่เอาง่ายๆว่าผม ชอบส่วนตัวพิเศษดีกว่านะครับ ลองดูครับ ตรงนี้นี่เป็นส่วนพักผ่อนที่ผมชอบมากๆนะครับ หลายๆคนอาจจะเหนื่อยกับการทำงานนะครับ อย่างเมื่อสักครู่ที่ผมบอกว่าเราอาจจะทำงานอยู่ชั้นล่างนะครับ ชั้นบน ตรงนี้เป็นโซน Family Room ได้เลย นะครับ พักผ่อนดูหนังฟังเพลงนะครับผมบอกเลยว่าดีมากๆสำหรับมุมนี้ ส่วนตัวนี่ผมชอบเป็นพิเศษเลย นะครับ เดี๋ยวต่อไป เราลองไปดูชั้นสามกันนะครับ
มีลูกค้าสอบถามว่าจองเท่าไหร่คะ
อ่าตอนนี้นะครับเรามีโปรพิเศษนะครับ จองเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่ว่าโปรโมชั่นพิเศษสำหรับวันพิเศษแน่นอนครับผมมาผมมาไลฟ์สดนะครับ มันต้องมีความพิเศษอยู่แล้ว เดี๋ยวเรื่องโปรโมชั่นผมขอเป็นท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันตรงนี้อีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวผมขออนุญาตพาดูชั้นสามก่อนนะครับ
ลูกค้าสอบถามว่าที่นี่มีจำนวนกี่ห้องนอนคะ
สามห้องนอนสี่ห้องน้ำครับผม จอดรถได้สองคันนะครับ ไม่เล็กครับ ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่โถงบันไดนะครับที่เชื่อมระหว่างชั้นสองกับชั้นสามนะครับ และนี่ ชั้นที่สามนะครับเราจะมี สองห้องนอนสองห้องน้ำนะครับมีห้องน้ำในตัว ทั้งหมดนะครับและก็มีระเบียงส่วนตัวเหมือนกัน นะครับส่วนไฮไลท์อีกห้องหนึ่งที่ผมชื่นชอบเป็นพิเศษนะครับเดี๋ยวพาไปดู ผมว่าหลายคนต้องเห็นแล้ว ต้องชอบเหมือนผมแหละ นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับ อันนี้จะเป็นห้องนอนชั้นสามนะครับ ลองดูพื้นที่ครับ ห้องแต่งตัว ห้องนอนที่เราทำไว้ เป็นไงครับ อันนี้คือ ห้องนอนที่มีพื้นที่ Extra Space ใหญ่มากๆนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูว่าข้างบนที่เราแผนกล้องไปเราทำอะไร แต่ตอนนี้ ที่ผมยืนอยู่คือ วิวนะครับของ ห้องนอนชั้นบนชั้นที่สาม ลองดูครับ ถ้าเราอยู่บ้านแล้วบ้านเรามีสามชั้น ความสูงบรรยากาศไม่ต้องพูดถึงครับ มีความสุขแน่นอน แค่มองไปก็ผ่อนคลายแล้ว ซึ่งตรงนี้ ผมแนะนำว่าดีมาก ตรงนี้จะเป็นในส่วนของบันไดนะครับ ผู้ชมคงจะเห็นแล้วเมื่อสักครู่ว่าบันไดนี้มีไว้ทำไม เดี๋ยวผมพาไปดูด้านบน เมื่อกี้อ่ากล้องก็ได้ แพนไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาผู้ชม นะครับขึ้นไปดูว่าเราทำอะไรบ้างนะครับกับ Extra Space ที่เรามี นะครับเดี๋ยวผมขอกล้องหน่อยครับ นี่นะครับจะเป็นพื้นที่ ชั้นบน ที่เราทำเพิ่มขึ้นมานะครับด้วย พื้นที่ที่เรามี โหมันใหญ่มากนะครับ และตรงนี้เหมาะสำหรับคนที่ ชอบทำกิจกรรมพิเศษครับและชอบตกแต่งบ้านนะครับพื้นที่เรามีให้เยอะมาก คือไม่ว่าลูกค้าอยากจะทำอะไร อยากจะเล่นอะไรนะครับเรามีให้ทุกอย่าง
ลูกค้าจะเดินทางมาจากกรุงเทพอะค่ะไม่ทราบว่าต้องมาทางไหนคะ
อ๋อถ้ามาจากกรุงเทพนะครับ เดินทางง่ายมากๆเลย เราอยู่ที่ถนนสายเอเชียเลยนะครับตรงนี้อ่าถ้าง่ายๆก็คือเราอยู่ ตรงข้ามกับศาลากลางจังหวัดพระนครศรี Ayutthaya นะครับหรือว่าอีกจุดหนึ่งที่เป็นแลนด์มาร์คสำคัญก็คือจะเป็นอ่า Ayutthaya ซิตี้พาร์คหรือว่าคน Ayutthaya จะเรียกกันว่าโลตัสนะครับอยู่ใกล้มากครับผม เดี๋ยวเรื่องโปรโมชั่นเดี๋ยวเราลงไปคุยกัน ที่มุมที่ผมชอบดีกว่านะครับเดี๋ยวตามลงมาครับ
ลูกค้าสอบถามว่าจองในราคาเท่าไหร่คะ
จองเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ วันนี้สามารถ inbox มาที่เพจของเราได้เลยนะครับ หรือว่าจะโทรผ่าน call center มาก็ได้นะครับ อันนี้เรามาอยู่ในช่วงของ การถามตอบดีกว่า เป็นไงบ้างครับ ทั้งหมดนี้ที่ผมพาเข้าไปดูแล้ว คุณผู้ชมที่ชมอยู่ รู้สึกเป็นไงครับ ชอบไหมครับ แต่ส่วนตัวผม ผมชอบ ผมบอกแล้วผมชอบมาก และมุมนี้เป็นมุมที่ผม ชอบพิเศษนะครับ ส่วนโปรโมชั่นที่ผมได้ เกริ่นไว้เมื่อก่อนนี้แล้วนะครับ ก็คือปกติโฮมออฟฟิศหลังนี้นะครับ ที่ผมพาชมทั้งหมด อยู่ที่ประมาณ สี่ล้านสี่แสนบาทนะครับ แต่ว่าวันนี้ที่ผมมาไลฟ์สดแน่นอนครับ ผมต้องมีพิเศษ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ วันนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษนะครับ อยู่ที่ราคา สามล้านห้าแสนเก้าหมื่นบาท นะครับ ซึ่ง เราจะให้แค่สองยูนิตเท่านั้นนะครับ ขออนุญาตจำกัดนะครับสำหรับผู้ชมท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถทักมา ที่แฟนเพจของเราได้เลยนะครับ ผ่าน inbox หรือว่าจะโทรเข้าเป็นเบอร์ call center ของเราก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าลูกค้าสะดวกเข้ามาวันนี้เลย walk in เข้ามาครับผม เราเปิด เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็นทุกวันนะครับ โฮมออฟฟิศแบบนี้ ราคาอยู่ที่ สามล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาท แค่สองยูนิตนะครับ หรือว่าลูกค้าเพียงสองท่านเท่านั้นนะครับ ที่ชื่นชอบจริงๆนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ทุกส่วนที่ผมพาเข้าไป อ่า ไลฟ์วิดีโอนี้เราจะไม่ได้ลบนะครับ สามารถเข้าไปดูย้อนได้นะครับ และเรามีทีมงานที่คอยตอบ inbox ของทุกท่านนะครับ ยังไงรีบเข้ามานะครับ ผมรออยู่ แล้วไปเจอกันใน inbox นะครับ สำหรับวันนี้ผม ขอตัวเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปหน้านะครับ แน่นอนครับผมทำอีก นะครับ แล้วผมจะพาไปดูบ้านแบบไหน ลองติดตามนะครับ เลยมีบ้านอีกหลายแบบนะครับ ที่ให้คุณผู้ชมรอดู แต่ว่า คลิปนี้อย่าลืมนะครับ Home Office จาก สี่จุดสี่ ล้านเหลือเพียง สามล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาท สองท่านเท่านั้นนะครับ แล้วจองเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ลูกค้าท่านไหนที่อยากจะได้โดยไวนะครับ สามารถโอนเข้ามาได้นะครับ ทักเข้ามาครับ ขอเลขบัญชีกับ พนักงานของเราได้เลยนะครับ แล้วโอนเงินเข้ามา แล้วเข้ามาดูวันไหนก็ได้ครับ สิ่งที่เราจะ service ลูกค้านะครับ ผมพูดไว้ในที่นี้เลยก็คือ ถ้าลูกค้าจองแล้วมาดูแล้วไม่ชอบ หรือว่าเปลี่ยนใจกลับไป เปลี่ยนเป็นบ้านหลังอื่น หรือว่าบ้านแบบอื่น เรายินดีคืนเงินนะครับ อันนี้สิ่งที่ผมการันตีให้นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันที่โครงการนะครับสำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ